ขาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ ครับสำหรับเช้านี้ครับได้ลงมาเอาหญ้าครับ ตัดหญ้าไว้ครับ ได้ลงมาเอาหญ้าขึ้นไปว่าในรอบเช้าครับ นี่ก็เป็นแปลงหญ้าเพ่งกุล่าครับเป็นแปลงตัดนะครับเป็นแปลงตัดผมก็ตัดมาเรื่อยๆครับเริ่มตัดมาเรื่อยๆนะครับนี่บริเวณตัดนะครับ เป็นแปลงตัดอยู่ประมาณสิบไร่ครับหญ้าเพ่งกุล่าที่ผมสูบน้ำใส่ไว้ครับสิบไร่ นี่ครับเป็นแปลงหญ้าเลยครับนี่ ครับผมก็ตัดไปนะครับ อยู่ประมาณนี้เลยครับก็เลยมา เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่ครับข้อดีที่ได้ปลูกหญ้าไว้ก็อยู่แบบนี้แหละครับนี่คือหญ้าเดือนมีนาครับ มีนาอันนี้ก็จะกินไปเรื่อยๆครับ ตลอดปีเลยพี่น้องครับเพราะว่า อ่าช่วงที่ผมตัดแล้วนี่ครับช่วงนี้ครับผมก็จะเอาน้ำลงมาใส่อีกครับ เอาน้ำลงมาใส่มันก็สิหมุนรอบไปแบบนี้แหละครับเป็นเดือนเป็นเดือนไปแบบนี้ครับหญ้าก็สิหมุนรอบหมุนรอบหมุนรอบเพราะว่าหญ้าผมก็หมุนรอบพอดีครับหญ้าสิบไร่ครับเฉพาะแปลงตัดแปลงปล่อยอีกห้าไร่ครับ รวมเลยก็เป็นสิบห้าสิบห้าไร่ครับแปลงปล่อย นี่ครับหรือว่าการจัดการการเตรียมความพร้อมไปว่าแต่ละ รอบปีรอบเดือนครับต้องกำหนดเวลาไว้พร้อมครับกำหนดเวลาไว้พร้อมนะครับ มันก็บริคอกว่าก็อยู่ไกลๆนั่นแหละครับคอกว่าอยู่ไกลผมก็ลงมาตัดหญ้าด้านล่าง ขึ้นไปเพิ่นกินทุกมื้อทุกมื้อแบบนี้นะครับนี่ครับคืออาชีพการทำเกษตรผสมผสานครับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับแต่ก่อนผมก็ทำนาแหละครับแปลงนี่ครับทำนาสิบห้าไร่นะครับผมก็เลย เลิกทำนาแล้วก็มาปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนี่แหละครับพี่น้องก็อยู่แบบนี้เลยครับ ครับเลิกทำนาสิบห้าไร่ก็เลยมาปลูกหญ้าเพ่งโกลาครับแต่ก่อนปลูกหลายหญ้าครับผมก็เลย เลือกเอาผมก็เอาเลือกหญ้าเพ่งโกลาไว้ก่อนครับเพราะว่าตัดแล้วก็สำบายนะครับตัดแล้วก็เอาน้ำใส่ นะครับท่านก็เอาปุ๋ยใส่นิดๆน้อยๆนะครับก็ แล้วครับอยู่แบบนี้เลย ครับ บรรยากาศ นี่นะครับถือว่าตัดมาเรื่อยๆครับ อันนั้นก็เอา ปุ๋ยคอกมาใส่นี่ครับ ใส่ไว้เพิ่นได้จะเลื่อนเติบโตก็งามเขียวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณนะครับ ถือว่าช่วงนี้กำลังงามครับหญ้าเพราะว่าก้อนหน้านั้นครับอากาศมันเย็นมัน หนาวอากาศเย็นหญ้ากับบ่ยืดนะครับหลังจากเขาสู่หน้าร้อนนะครับหญ้าเริ่มเขียวเร็วครับนี่ครับเขียวเร็ว ตัดท่านง้อกินเลยครับ แล้วมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับการเริ่มเลี้ยงงัวนะครับต้องมีการจัดการการวางแผนการเตรียมความพร้อมไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอก เป็นแปลงหญ้าเป็นสระน้ำแล้วก็เป็นฟางอะไรแบบนี้ครับต้องเตรียมไว้เพื่อนได้กินตลอดนะครับสำหรับ คนที่อยากเลี้ยงงัวนะครับมันเฮาปล่อยได้แต่แต่ว่าช่วงนี้อ่ามีแต่ตอฟางแห้งแล้วครับอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าเฮามีแต่ตอฟางแห้งเพราะนั้นคือต้องการเตรียมความพร้อมคือแปลงหญ้าสำคัญ แล้วก็น้ำแล้วก็ ฟางครับ บรรยากาศเลย ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ได้ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ